สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นานากับน้องวิโก้
วีโก้ครับ
หลานชายจ้ะ ผู้จ้อยจอยจ้ะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้อันบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะจ้ะเป็น เรียนออนไลน์แม่นบ่
ครับ
ก็เลยเฮ็ดการบ้านเฮ็ดงานแล้วแล้ว เพิ่นเลยว่า พาไอ้โก้กินลูกชิ้นแหน่โก้อยากกินลูกชิ้นว่าซั่น ก็เลยว่าอ้าวจัดให้ค่ะจัดให้น้องโก้กับนานามื้อนี้สองร้อยลูกมาเบิ่งกันเด้อจ้ะว่า เฮาสิร่วงหรือเฮาสิรอด <laughs> หรือสิจั่งใดเนาะจ้ะเนาะเฮาต้องมาซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เนาะน้ำจิ้มแต่ว่าน้ำจิ้มนี่อันนานาไปซื้อมาเด้อจ้ะบ่ได้เฮ็ดเอง
ครับ ครับผม
ส่วนลูกชิ้นนี่ก็ ไปซื้อเพิ่นมาแล้วก็เอามาปิ้งเองจ้ะ อันนี้ปิ้งส่วนนี้
ทอด
ทอดจ้ะ เฮามาซิมมันกันเลยมาซิมมันเลยน้องโก้
ครับผม
ซิมเลยอ๋อลืมบอกว่ามีบักแตงกับนำนะจ้ะมีบักแตงอ่อนๆกับนำ อือหือ น่าแซ่บบ่ ปิ้งยังไงที่เป็นแบบ ลูกชิ้นที่เป็นนึบๆเป็นแบบว่า เป็นหมูอ่ะหมูล้วนจ้ะแซ่บ อืมน้ำจิ้มก็เป็นเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บคักแกน้ำจิ้มเจ้าเนี่ยแซ่บอีหลี น้ำจิ้มแม่ยาย เพิ่นเฮ็ด ได้ซื้อน้ำเพิ่นแซ่บคักขนาดจ้ะ อืม อืม เป็น เมนูง่ายๆ เฮ็ดง่าย สำหรับ กินเล่นจ้ะ เป็นไง
แซ่บครับ
ฮะสิเอาให้รอดบ่ฮะ <laughs> เอา กินทีละสองลูกสามลูกมึงดูกินได้บ่ ใส่มึงดูมอมคำยังไงมึงดู อืม อืม ทอดกระเทียมเว้ย อืม คำไง <laughs> กินคำละสองเลยใช่ไหมนะ <laughs> น้องโก้บอกว่า อัน เห็นเพิ่นกินลง YouTube แล้วเป็นตาแซ่บว่าซั่นเฮ็ดสู่น้องโก้กินแหน่จัดไป ไปเลยคำใหญ่ๆอืม สุดยอดน้องโก้ อืม อืม กินเมนู ปิ้งบ้าง แซ่บ อ๋อ มันกิน สงสัยมันปิ้งโดนนะ ไม่เนี่ย แห้งแบบ อืม หยำอยู่กับอยากออกจากปาก <laughs> กินกันเลยข้างหัวเขียว มาเด้อจ้ามาเด้อมากินน้ำกันนะจ้าพี่น้องหรือว่าโอ้ยมีแต่กินบ่บ่ มันแซ่บจ้ะ มันแซ่บคัก เมนูนี่ สังเกตเบิ่งบ่จ้ะบ่มีปูหมิ่นตำ <laughs> กินอยู่ หน้าบ้านคือเก่าจ้ะ จังรถ กะเข้ามาคือเก่านะจ๊ะเนาะ เพราะว่ากันเลยจ้ะพี่น้อง อืมแซ่บ ใจจริงก็อยากหูดซี่ว่ะพี่น้องหูดบ่ได้ <laughs> อยากหูดให้พี่น้องเบิ่งพุ่นละ อืม หูดได้บ่ซี่ <laughs> ไปทางไหนบ่ได้ก็อยู่แต่บ้านจ้ะพี่น้อง โควิด น้ำหมักแตงจ้ะ แตงอ่อนๆ ทั้งอ่อนทั้งยาวทั้งใหญ่ <laughs> อืม นะ ไหวบ่
ไปครับ
อืม เก่งมาก สองร้อยลูกฮะ กับน้องโก้สองคน น้องโก้บอกไว้ จุ่มลง คักๆมันกันนะซิมมันกันเด้อน้ำจิ้ม สามรส มีเผ็ด มีเปรี้ยวๆหวานๆลงตัวจ้ะแซ่บยืดๆ อือหือ ไม่ไหว อือหือ เขาก็ปักแตงคักแกงลูกชิ้นนะ แตงอ่อนๆหวานๆกรอบๆเข้ากันคัก ไม่เบีย แซ่บๆป้าอยากคืออยากกินบางแท่นี่ คืออยากซีมึงแท้เบิ่งดูพุ่นนะโอ้ว้าวน้ำจิ้มแหม่ หน่อยสดๆโอ้ เนาะคำปากคำใหญ่ๆมันก็เนาะ อืมบ่ได้ <laughs> บ่ได้วะ อือหือ จับครับ อร่อย อือหือ เดี๋ยว อืม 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 ข้าวแถวอย่างเลย หมดต้องเราไปนะ เออโอ้ตามเก่งเก่งเก่ง <laughs> บักแตงเนี่ยก็ปลูกเองนะจ๊ะ พ่อน้องวิโก้ปลูก ไปเก็บมาจากสวนใหม่ๆเลยจ้ะบักแตงนะ น่าจากสวนใหม่ๆเลยมื้อเช้านี่กรอบๆเลยจ้ะ ลูกชิ้นนะจ๊ะลูกชิ้นโอ้ยคืออยากกินแบบ คำใหญ่ๆหวดให้พี่น้องฟังเถอะโอ้เพีย พี่น้องมา โอ้มาเด้อจ้ะมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินน้ำมาเด้อ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า อือหือ อืม มันน่าเริ่มบ่ไหวแล้ว <laughs> อืม ปั๊บ เก่งเติบอยู่ ลูกชิ้น สองร้อยลูก กินกับเบิร์ดแล้วกันน้องโก น้องโกว่าไหวไหมครับน้องโกอยู่สู่ตัว เนี่ยมั่นใจน้องโกเขา <laughs> แบบ น้ำจิ้มมันเข้ากันดีเนาะ ตุ๋ยลงไปแล้วน้องโก อืมมันขาเขียวที่นั่งเลย น้ำจิ้มแบบ บ่เปลืองพร้อมจากน้ำจิ้มอ่ะแต่ว่าเตรียมถ้วยไปละ เหลือขอเนาะ อืม น้ำจิ้มยาละเฮ็ดแซ่บอีหลีจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บลงตัว อือฮึ ว้าแซ่บ ว้า กระเพาะเริ่ม มีรับบ่ไหวแล้วจ้ะ ขอตัวนั่งให้กำลังใจน้องโก้เด้อ <laughs> น้องโก้ไหวปะ
บ่ค่อยปานใด
เออ
อายุเบิดเหลือไม้หนึ่งอยู่
อืม จุ่มลงไป เผ็ดปะ
อืม
พอดีเนาะ
พอดีครับแซ่บ
ยาละเฮ็ดเอ่อยาละเฮ็ดบ่อั่นบ่เผ็ดปานใด แซ่บ น้ำจิ้มยายเผ็ดเปรี้ยวหวาน
อืม
อยากให้พี่น้องได้ชิมด้วยจ้ะน้ำจิ้มแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะน้ำจิ้ม ไปกินรสนั่นเจ้าใดก็บ่แซ่บคือเลาแหม ก็เลยอั่น ยายขอซื้อลูกอั่นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะยายสิไปกินนั่น ลูกชิ้นกับหลานชายมื้อเช้านี้ เราก็เลยจอดก็เลยซื้อนำเลาจ้ะแม่ยายเลาขายบ่แพงนำสิบบาท ได้เต็มถ้วยนี่ล่ะจ้ะ มื้อเช้านี้ ซื้อมายาย แจ้งว่าสิเอายี่สิบบาทเอ๊ะมันคือส่งได้หลายแท้ก็เลยขอซื้อแม่ยายว่าขอซื้อยี่สิบบาทตามแม่ยาย มันหลาย ให้เลาไปขายนำ เดี๋ยวอั่นลูกชิ้นเลาเตรียมตู้อยู่เดี๋ยวเลาสิบ่พอขาย อ่ะกินให้เบิด น้องโก้ น้องโก้เก่งขนาดนะ <laughs> กินเอามาใกล้ๆเจ้าของเอา เนี่ยจิ้มมาใกล้ๆเอามาลูกชิ้นมันหมดแล้ว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีจ้ะกินกับลูกกับหลานนี่แซ่บจ้ะดีก็จัน กินผู้เดียวเนาะบ่มีหมู่ปากหมู่เว้าจ้ะก็เลย เอาน้องโก้ ชวนกินก็พาน้องโก้จัดเลยจ้ะเมนูลูกชิ้นเมนูกินเล่นว่าซั่นเพิ่นว่า เมนูกินเล่นกินง่ายๆ โอเคป่ะกินเลยเฮา บ่ต้องอิหยังมากมายกินเลยจัดไปเลยลูกชิ้นแซ่บๆไปเลย สำหรับนานาก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง หลายๆคนมาจากที่ซอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของนานา อ่าคลิปต่อๆไปจ้ะสำหรับคลิป กิน ลูกชิ้นมื้อนี้เป็นเมนูกินเล่นมาจ้ะเนาะพี่น้องกะ สองร้อยลูก เหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ <laughs> น้องโกเก่งขนาดน้องโกกินเก่งขนาดจ้ะกินเอากินเอาไหมเก่ง น่ากินน้ำกับประทันเลยจ้ะ ถ้าจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องนานา ชาแนลนำนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นานาก็จะขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย